ตอนบวชใหม่ๆเนี่ยบิณฑบาตกินข้าวยังไงก็กินได้กลับยังไงก็กินได้ พอเริ่มเป็นเจ้าคุณเริ่มเป็นเจ้าคณะ กินไม่ได้บาตรไม่บินกินไม่ได้คบโยมรวยๆ เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้าค่ะ เดี๋ยวจะคอยสมน้ำหน้าอยู่เรื่อยๆถ้ายังไม่มีสติ ไม่มีคำปลอบใจ สึกออกมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งค่ะเป็นสมีเป็นตาแก่ เวลาอยู่วัดนี่โอ้โหโออาเป็นเจ้าคุณนั่งเก้าอี้หลุยเก้าอี้ธรรมดาก็นั่งไม่ได้อีก เจ็บตูด นั่งรถก็นั่งรถหรูแข่งกับฆราวาส แทบเดินแทบจะไม่ติดดินเจ้าคุณอย่างนั้นอย่างนี้พระเดชพระคุณสมี
เรื่องนี้ต้องยอมรับว่าหลายคนนะคะ ถึงขนาดที่เริ่มเสื่อมศรัทธากับวงการพระสงฆ์ หรือว่าวงการพุทธศาสนาในไทยก็ว่าได้ค่ะผู้ชมค่ะคือถามว่าพระดีๆยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ แต่ส่วนมากเนี่ยคือตอนนี้เราจะเห็นได้เยอะมากที่เป็นข่าวหนาหูนะคะโดยเฉพาะกับพระชั้นผู้ใหญ่ที่เราเคยกราบไหว้ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งค่ะจะกลายเป็นว่าโอ้โหเป็นเรื่องราวข่าวฉาวขึ้นมาซะอย่างนั้นหลังจากที่สีกากอทำพิษล้มวงสีเหลืองนะคะเป็นเรื่องใหญ่สะเทือนวงการแล้วในฐานะคนเคยบวชอย่างแพรรี่จะทนไหวได้ยังไงออกมาเคลื่อนไหวสิคะ แน่นอนว่าเรื่องนี้ทางด้านของเพจ Army Military Force ค่ะออกมาสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับวงการสงฆ์นะคะโดยมีการบอกว่าฉาวไม่หยุดเส้นคลิปผลัดกันกินหอยตัวเดียวสีกากอพ่นพิษสอยเจ้าคุณขั้นเทพพระครูเนี่ยร่วงระนาวเลยสะเทือนสังฆมณฑลพบว่ามีพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่แห่พร้อมใจกันสึกแบบเงียบๆโดยมิได้นัดหมายก่อนเข้าพรรษาเบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่ามีรายชื่อของพระมหาเถระที่ปรากฏเป็นข่าวในขณะนี้ก็คือหนึ่งเลยพระเทพวชิรปาโมกข์เจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพวิหารกรุงเทพมหานครสองพระเทพวชิรธีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรี สาม พระเทพวชิระวธีรคุณนะคะวชิวธีรคุณเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำกรุงเทพมหานครสี่พระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกซึ่งแต่ละวัดเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นวัดใหญ่นะคะห้าพระครูสิริวิริยธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรา หกพระเทพพัชราภรณ์เจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ็ดพระเทพ ปวรเมธีนะคะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครซึ่งต้องบอกว่ารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสิทธิ์อินกรุงเก่า หรืออดีตรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระเทพปวรเมธีเนี่ยเป็นอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดประยุรวงศาวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะซึ่งต้องบอกว่าท่านเนี้ยคือเป็นน้องชายของนายแย้มอินกรุงเก่า หลายคนอาจจะเอ๊ะคุณคุณชื่อนายแย้มหรือทิดแย้ม หรืออดีตพระธรรมวชิรานุวัตรอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนี่แหละค่ะ นั่นแหละค่ะ คือทั้งพี่ทั้งน้องโดนทั้งคู่นะคะคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพระแย้มก็เป็นข่าวดังแล้วตามมาด้วยหลายต่อหลายคนแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะคะซึ่ง ไม่ใช่มีแค่เจ็ดคนแน่นอนยังจะมีอีกนะคะที่ทั้งสารภาพและไม่สารภาพเรื่องนี้ทางด้านของสีกากอล์ฟค่ะต้องบอกก่อนนะว่าเธอเนี่ยมีสามีห้าคนลูกสามคนแล้วมีลูกกับพระค่ะคนที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นพระสออดีตเจ้าคณะตำบลในพิษณุโลกมีลูกสาวอายุสิบสามปีคือมีลูกด้วยกัน คนที่สองเนี่ยก็คือมีลูกกับเอ่อเรียกได้ว่าสามีแล้วกันนะคะชื่อสอเป็นอาจารย์ของมจรอันเนี้ยเป็นอดีตพระมหาปทเก้าด้วยมีลูกชายด้วยกันอายุสิบขวบ แล้วต่อมาคนที่สามที่สีกากรเนี่ยมีเอ่อมีสัมพันธ์นะคะก็คือเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดพิจิตรมีลูกชายอายุหกขวบ คนที่สี่คือเรียกได้ว่าสามีเธอเยอะนะคะคนที่สี่เนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดนครปฐมแล้วคนที่ห้าสามีของเธอเนี่ยเป็นพระอีกเหมือนกันนะคะเป็นพระวชิระปาโมกข์หรือว่าเจ้าคุณอาร์ตนะคะเขาเจ้าคุณอาร์ตเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพนะที่โด่งดังนะคะแล้วก็ยังเหลืออีกหลายรูปที่กำลังจะตามมาซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านของแพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยแน่นอนค่ะว่าได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook เอ่อเคลื่อนไหวเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าชำระสะสางไปเลยค่ะโยนผ้าขาวให้มันสึกกันซะเหมือนที่พระเจ้าอโศกท่านทำดิฉันแล้วคนหนึ่งที่ไม่มีทางเสื่อมศรัทธาต่อศาสนาเพราะพฤติกรรมของพวกอลัชชีธรรมจะรุ่งเรืองขึ้นเพราะอธรรมถูกข่มปราบศาสนาจะดีขึ้นถ้าอลัชชีเนี่ยไม่อยู่ในผ้าเหลืองอืมเขาก็มีการโพสต์หนึ่งโพสต์ทีนี้ต่อมา มีการออกมาโพสต์อีกค่ะบอกว่าที่ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยคือก็จะมีการโพสต์ภาพนะที่ให้ให้ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยให้เด็กน้อยถือพัดยศชั้นเทพถ่ายรูปมันเป็นแบบนี้นี่เองรูปนี้เป็นปริศนาธรรมอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะพระต่อให้บวชมานานแค่ไหนจะเป็นเถระเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองถ้าลองว่าได้ติดยศติดกามเสียแล้วมันก็เป็นแค่เด็กน้อยติดของเล่นในทางธรรมเท่านั้นยิ่งต้องปาราชิกยิ่งหมดหนทางเจริญงอกงามเลยค่ะไหนๆก็ถูกจับสึกแล้วแปดเทพอลัชชีรวมตัวกันจัดการอีก๊อปเลยค่ะ แฉมันเลย เป็นวิทยาทานให้พระรูปอื่น ถ้ามันเคยมีการข่มขู่รีดไถทรัพย์ใดๆ หรือเงินที่ให้เนี่ย มันเป็นเงินวัดแจ้งความเลยค่ะ เราลงนรกแล้ว ควรเอามันลงไปด้วย แฮชแท็ก ถ้าไม่มีก็แล้วไปจบ ในขณะเดียวกันค่ะ เธอก็มีการออกมาอัดคลิปนะ พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น บางช่วงบางตอนเนี่ยบอกว่าเป็นไงคะ top form กันจริงๆเลย วงการผ้าเหลืองตั้งแต่ทิดแย้มาแล้ว จนถึงล่าสุดเอาอีกแล้ว อยากจะได้ อยากจะมี อยากจะได้กัน ไม่มีความสำรวมกันเลย ถ้าเป็นเคสพระน้อยๆ พระหนุ่มๆเนี่ย ก็ยังจะน่าเห็นใจบ้าง อ่ะ เพราะว่ายังบวชได้ไม่นาน แต่อันเนี้ยเป็นถึงเจ้าคณะจังหวัด ล่าสุดเจ้าอาวาสพระอารามหลวงอีก สึกสิคะ จำนนต่อหลักฐาน เพราะพระพุทธเจ้าเตือนเนี่ยก็ไม่ฟัง อ่ะ เราลองไปฟังเสียงของคุณแพรรี่กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
อืมนะคะ เป็นไงคะ top form กันจริงๆเลยนะคะวงการผ้าเหลือง ตั้งแต่ทิดแย้มมาแล้วเนี่ยจนถึงล่าสุดวันนี้เอาอีกแล้ว แล้วไม่ใช่เคสย่อยๆเลยนะคะคุณ ระดับเจ้าคณะจังหวัดอย่างนั้นระดับเจ้าคณะภาค เป็นพระราชาคณะเป็นไงล่ะคะ กระสันกันเหลือเกินอยากได้ยศอยากได้ตำแหน่ง เขามีแต่จะต้องเจริญด้วยศีละสุตตาธิคุณไม่ค่ะเจริญด้วยยศเจริญด้วยตำแหน่งเจริญด้วยปัจจัยเงินทองสุดท้ายสึกมาเป็นตาแก่คนหนึ่งนะคะเป็นสมีค่ะ มีสติกันบ้างเมื่อไหร่จะมีสติ วิ่งหาแต่ลาภยศกัน ขนาดอีสีกาคนหนึ่งยังไม่รู้ทันมันแล้วจะเอาอะไรมาสอนชาวบ้าน ไม่รู้ตัวมันอีกชอบนักคบโยมที่โปรไฟล์ดีๆเนี่ยชอบกันจัง ชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยโอ๊ยไม่อยากจะคบ ตอนบวชใหม่ๆเนี่ยบิณฑบาตกินข้าวยังไงก็กินได้กลับยังไงก็กินได้ พอเริ่มเป็นเจ้าคุณเริ่มเป็นเจ้าคณะ กินไม่ได้บาตรไม่บินกินไม่ได้คบโยมรวยๆ เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้าค่ะ เดี๋ยวจะคอยสมน้ำหน้าอยู่เรื่อยๆถ้ายังไม่มีสติ ไม่มีคำปลอบใจ สึกออกมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งค่ะเป็นสมีเป็นตาแก่ เวลาอยู่วัดนี่โอ้โหโออาเป็นเจ้าคุณนั่งเก้าอี้หลุยเก้าอี้ธรรมดาก็นั่งไม่ได้อีก เจ็บตูด นั่งรถก็นั่งรถหรูแข่งกับฆราวาส แทบเดินแทบจะไม่ติดดินเจ้าคุณอย่างนั้นอย่างนี้พระเดชพระคุณสมีค่ะตื่นก่อน สมี สึกออกมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งอะค่ะมีหลายเคสให้เห็นแล้วเนี่ย ก็นี่แหละพระพุทธเจ้าเตือนไม่ฟังลาภสักการะเป็นของเผ็ดแสบทารุณ นี่อยากจะได้อยากจะมีอยากจะได้กัน ไม่มีความสำรวมระวังอะไรเลยศีลสุตตาที่คุณไม่มีความสำรวมในปาฏิโมกข์ไม่มี แล้วไม่เออถ้าเป็นเคสแบบพระหนุ่มๆเณรน้อยๆก็ยังพอจะน่าเห็นใจบ้างบวชไม่นานอันนี้เป็นเจ้าคณะจังหวัด ล่าสุดเจ้าอาวาสพระอารามหลวงอีก สึกสิคะจำนนต่อหลักฐาน พระพุทธเจ้าเตือนไม่ฟัง ไม่ฟังจ้ะเนี่ยเรื่องการคบหาคฤหัสถ์ โอ้โหเห็นมันแต่งตัวดีๆโปรไฟล์ดีหน่อยนั่งรถหรูเข้าวัด พูดคะพูดขาเนี่ยเผลอตนไง ไปอยู่ใกล้ชิดกับมันเป็นไงล่ะมันแบล็กเมย์เอาเลยเนี่ย มันแบล็กเมย์มันจับเลยอาชีพมัน ด่าพระก็เยอะแล้วนะด่าอีอีผู้หญิงบ้าง อีดอกนี่ก็ทำเป็นอาชีพเลยมึงจับพระเป็นผัวไม่มีปัญญาทำมาหาแดก คนอื่นเขาถวายข้าวถวายน้ำอีนี่ถวายหออีหอสระอี เนี่ยอีพวกเอาพระมาเป็นผัวเนี่ย อีพวกนี้ก็เหลือทนนะ แทนที่จะช่วยกันรักษาศาสนาเป็นหูเป็นตาอุปถัมภ์ค้ำชูพระเอาข้าวเอาน้ำถวายให้ท่านได้ปฏิบัติธรรม อีหาลากไส้นี่ถวายหออีให้พระเฉยเลย มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย มึงไปเอามาจากจากไหน ถวายอวัยวะเพศมึงแล้วมึงจะได้ขึ้นสวรรค์เหรอมึงเป็นเปรตค่ะ มึงไปเป็นเปรตแน่นอนพร้อมกับพระที่มึงที่มึงมีอะไรด้วยนะไปทั้งคู่ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูนรก นะคะทุกคน และดิฉันนะเวลามีข่าวว่าโอ้นักข่าวถามบ่อยรู้สึกยังไงไม่รู้สึกค่ะความเหี้ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะเพราะว่าดิฉันไม่ศรัทธาอยู่แล้ว ศรัทธาพระก็ศรัทธาให้มันถูกกันสักทีเถอะ เห็นพระที่มันมีอาจาระไม่น่าศรัทธาก็อย่าไปส่งเสริม ไม่ใช่ว่าวันนี้ด่าพระเห็นข่าวพระไม่ดีด่าพระโน่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแล้วเข้าวัดที่พระเจิมมือ พระเจิมมือพระเจิมหน้าผากเจิมน้ำมนต์มึงก็ตัวดีแหละไปอุดหนุนสนับสนุนให้พระทำเดรัจฉานวิชากันน่ะเป็นเงินเป็นทองนั่นน่ะ เห็นพระไม่ดีเราต้องไม่สนับสนุนค่ะ ศรัทธาเราจะได้ไม่หวั่นไหวเวลาเห็นพระทำไม่ดี ดีแล้ว ให้ตำรวจเข้าไปบุกซะบ้างจับสึกให้หมด มันจะได้เป็นการชำระศาสนาพวกอลัชชีมันจะได้ไม่ไปอยู่ปะปนกับพระที่ท่านเป็นลัชชี ธรรมจะได้ไม่ละคนด้วยอธรรมวินัยจะได้ไม่ละคนด้วยอวินัยพระที่ท่านมีศีลเป็นที่รักท่านจะได้ไม่มีความรังเกียจ ในการที่จะอยู่ประพฤติธรรม แยกออกมาดีแล้วเอาน้ำเสียออกมาจากน้ำดีอย่าให้น้ำเสียมันไปอยู่ปนกับน้ำดีเพราะถ้าน้ำเสียมันอยู่ปนกับน้ำดีนานๆน้ำดีมันก็จะกลายเป็นน้ำเสียไปด้วย พระดีๆถึงอยู่ไม่ได้เลยก็ดูเจ้าคณะผู้ปกครองแต่ละแต่ละคนที่เป็นข่าวดี เจ้าคณะปกครองมีแต่พวกอารัชชีอย่างเงี้ยแล้วพระดีๆที่ไหนจะอยากจะอยู่บวชนานๆอยากจะอยู่รักษาธรรมไม่ค่ะไม่ส่งเสริมเลย เดี๋ยวนี้มันมีไหมเนี่ยพระที่เทศที่สอนให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนรุ่นใหม่ไม่ศรัทธาหรือเสื่อมศรัทธาต่อศาสนาก็ทำตัวเองทั้งนั้นวันๆนั่งบ้าแต่ยศแต่ศักดิ์กันใครได้ขึ้นชั้นนั้นชั้นนี้ ใครได้เป็นพระครูได้เป็นพระราชาคณะสนใจกันอยู่แค่นี้บ้ายศกันอยู่จะเป็นพระเดชพระคุณลูกชาวนาค่ะมึงตื่นก่อน มึงต้องดูกรรมพืชมึงมึงมาจากไหนมันมาจากลูกชาวนามึงจะไปเป็นเจ้าคุณพระเดชพระคุณอะไร ยศศักดิ์มันเป็นแค่การส่งเสริม สมณศักดิ์เขามีไว้เชิดชูให้คนที่ทำดีได้มีกำลังใจแต่มันไม่ใช่ของที่จะเอามายึดถือยึดติด ไม่เคยเห็นรูปเหรออาจารย์พุทธทาสนั่นนะไปท่านถ่ายรูปกับพัดยศนั่นน่ะ ท่านได้พระเทพอะมีอยู่รูปหนึ่งไปดูดิท่านให้เด็กถือเลยเพราะท่านจะบอกว่ามันเป็นของเด็กเล่น ได้ไปมันไม่ได้เสียหายหรอกถ้าท่านดีจริงปฏิบัติดีการได้เจริญในทางสมณศักดิ์ก็เป็นการเชิดชูท่านแต่มันต้องไม่ใช่ด้วยการที่ท่านไปวิ่งเต้นวิ่งหาอยากได้อยากมีกัน แล้วก็เอามาอวดเอามาโชว์เอามาข่มชาวบ้านเขาไม่ได้อีนางขังขอบหรอก เป็นชั้นธรรมชั้นเทพชั้นลาดศึกไปกันน่ะเป็นสมีคนหนึ่งค่ะเป็นแค่นายสมีคนหนึ่งค่ะ สิ่งที่ชาวบ้านเขาจะยกย่องท่านคืออะไรวัดปฏิบัติศีลาจารวัตรมีหรือเปล่า อ่านบ้างในใบแต่งตั้งนั่นนะเขาบอกว่าให้เจริญด้วยศีลสุตตาที่ควร มีหรือเปล่าไม่มีค่ะ แทนที่จะสะสั่งสมศีลสั่งสมสุตตาอันนี้สั่งสมทอง สั่งสมทองแข่งกับฆราวาสมึงจะบ้าหรือเปล่า ไม่มีใครกล้าพูดดิฉันพูดเองพระจะได้ตื่นกันสักที เวลามันมีข่าวแล้วมันก็จะเสื่อมเสีย ชาวบ้านเราก็อย่าไปส่งเสริมพระในทางที่ไม่ดีมึงก็อย่าไปส่งเสริมพระกันนักเลย ถวายเงินกันทีเยอะๆเยอะๆไปส่งเสริมพระก็เสียนิสัยสิพระก็เลยดูถูกทานเลยทีนี้ เป็นเจ้าคุณแล้วต้องถวายเท่านั้นเป็นเจ้าคุณแล้วต้องถวายเท่านี้ไม่มีเงินหมื่นไม่นั่งอันดับให้ไม่บวชพระให้ ไม่ต้องเข้าวัดมันมันจะได้ไม่มีกิน ถ้ามันดูถูกทานของชาวบ้านน่ะ พระมันไม่ได้ทำมาหากินเองได้นะคะพระอยู่ได้โดยการมีชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่น ฉะนั้นภิกษุเนี่ยนักบวชเนี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตน แต่พระพุทธเจ้าทำไมท่านถึงสอนให้พระบิณฑบาตเพราะพระจะได้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าใจว่าเราอยู่ได้โดยการมีชีวิตอยู่เนื่องด้วยผู้อื่นจะได้ตั้งใจศึกษาปฏิบัติและเอาธรรมะมาเผยแผ่มาบอกมาสอนแก่ฆราวาสที่เขาทำมาหากินเขาไม่มีเวลาทุกวันนี้สอนกันไหมไม่สอนสวดอย่างเดียว สวดอย่างเดียวตั้งแต่เจ้าคณะผู้ปกครองมา ไปอยู่บางส่วนนะเจ้าคณะผู้ปกครองอะตัวดีเลยตัวพาเสกพาเป่าเลย ไม่อยากจะพูดว่าภาคไหน เสนียดปากมากไม่อยากจะไปพูดไปเอ่ยถึงชื่อมัน แทนที่มึงเป็นเจ้าหน้าผู้ปกครองจะทำไงเป็นเจ้าหน้าผู้ปกครองแทนที่จะอุดหนุนทางด้านการศึกษาให้พระเณรมีความรู้เผยแผ่สิ่งที่เป็นพุทธธรรมไม่ค่ะเป็นตัวนำเลยตัวนำทีมปลุกเสกชำ แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับไอ้นี่หลายๆที่เลยแทนที่จะอบรมสั่งสอนพระในการปกครอง ให้สำรวมระวังไม่มีเลยค่ะไม่เป็นแบบอย่างเลยใครจะไปศรัทธา ใครจะไปศรัทธา ก็อยู่กันแต่พวกท่านแหละค่ะคนทางบ้านเขาไม่ได้มารู้ด้วยหรอกท่านจะเป็นเจ้าคุณชั้นไหนยศไหนเขาไม่ได้สนใจพวกท่านหรอกนะคะเขาสนใจแต่ว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือเปล่า มันน่าอายนะเนี่ยมันเรามาถึงยุคที่แบบ เจ้าคณะจังหวัดหนีสึกเพราะว่าไปเสพเมถุนกับสีกาอย่างเงี้ย แล้วพระหนุ่มเณรน้อยจะอยู่ยังไงท่านเป็นเหมือนพ่อเมืองอ่ะ ท่านเป็นเหมือนพ่อท่านเป็นอุปัชฌาย์ไปนั่งบวชพระใหม่บอกอนุสัยบอกกรณียกิจสี่ห้ามเสพเมถุนแต่ตัวเองเป็นอุปัชฌาย์เสพเมถุนมึงบ้าหรือเปล่า มีหน้าไปนั่งบวชพระใหม่ได้ยังไงสังฆกรรมวิบัติหมด ด่าพอสิบนาทีแล้วด่ามันก็ไม่ตื่นอยู่ดีแหละแต่มันก็เหมือนเดิม เออไม่แปลกนะนะชาวบ้านเขาไม่เขาถึงไม่ค่อยอยากเข้าวัดทำบุญถ้าไม่เปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนไม่มีใครเข้าวัดหรอกค่ะ ไม่อยากจะด่าด่าแล้วของขึ้น
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเธอเองก็ออกมาพูดนะคะถึงเรียกได้ว่าพระที่ยังไงอะเป็นถึงระดับชั้นผู้ใหญ่นะคะชั้นใหญ่ชั้นโตเลยถึงทำไมถึงกล้าทำแบบนี้นะคะก็ถือว่าในฐานะที่แพรรี่เองเนี่ยก็เคยบวชมาก่อนแล้วคือเหมือนว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาแต่เธอก็ไม่เคยเสื่อมในเรื่องของศาสนาเพราะว่าคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีค่ะก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นส่วนตัวเธอเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มีใครมาสนใจหรอกว่าจะอยู่ชั้นไหนยศไหนแต่ว่าชาวบ้านเขาก็มองแค่ว่าท่านเนี่ยเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือไม่มันเป็นเรื่องน่าอายนะที่เรามาถึงในยุคที่เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยหนีสึกเพราะว่าไปเสพเมถุนกับสีกาท่ามกลางคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ